สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้กลับมาพอกับผม รถพ่วงซิ่งหากินตามป่า อีกเช่นเคยเด้อ มื้อนี้สิพาไปรับงานพี่น้อง หลังจาก ที่ลงไม้เสร็จ ที่จังหวัดระยอง ที่ไปรับพัดลมต่อนะครับ ที่บางกะดี พัดลม รับ พัดลมนะครับ พัดลมฮาตาลิ ส่งออกนอกนะครับ ลงด่านนครพนม เส้นทางที่แลนกะบันบึงครับ บางนาตราด กาญจนา อ๋อโรงงานละเด้อพี่น้อง เขาไปรับของกันครับนี่ครับ หน้าตาของโรงงาน เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการขึ้นครับผม
อ้าว ของขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย พัดลมด่วน
นี่เด้อ
บางกะดีนครพนมนะครับ
มือนี้ก็มาขึ้นน้ำกันหกพ่วงครับ
เที่ยวนี้ มาทั้งหมดหกคันนะครับ
ลมด่วน
หกคันครับ
พรุ่งนี้เช้าต้องถึงนะครับ
สายด่วน หกคันขึ้นก่อนแล้ว สามคันครับ ถอดลูกถอดลูกถอดแม่ไปด้วยครับ อ่ามีรถสวย ไปด้วยนะครับ วิ่งยังไม่ถึงหมื่นกิโลครับคันนี้ครับ นี่ครับพี่น้องวิธีขึ้นพัดลมครับ พัดลมด่วนพัดลมด่วน
จัดไปครับ
พัดลมด่วน
เออกวางซ้ำกันแต่ว่าตัดลงก่อน
เออ สายล่างนะพี่น้องเลย ไหลลวดลวดแบบนี้ สูงครับสูงกี่ประมาณตำโซ่ห้วยนะครับ นี่เลยเด้อพี่น้องความสูง สูงพอดีครับ ประมาณหนึ่งศอกนะครับ ความสูง
นั่นนั่นนั่นไปถือว่าเหรอ
โอเค บางบัวทอง
ติดได้ติดดีแต่ว่ารถไหม
ลูกอีกุ๊บกิ๊บนี่อีอะ เป่าเป่านี่มันละว่ามันอ่านภาษาไทยบ่ได้นี่มันว่า อ่านได้แต่ภาษาอังกฤษ มันว่าอ่านได้แต่ ชื่อมันที่เป็นภาษาไทย เบิ่งมันสอนภาษาอังกฤษน้องมันนี่สำเนียงปานฝรั่งเว้า สอนน้องมัน เอกชัยบางบอนชิดสะนครพนมสกล